สวัสดีจ้า ก็ต่อเนื่องกับการท่องเที่ยวทริป ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นวัดใหญ่นะครับในเขตของ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับผม ซึ่งสถานที่ที่เรามาเยี่ยมชมนี้นั่นก็คือ วัดไทยวัฒนารามครับผม วัดไทยวัฒนารามนะครับ ตั้งอยู่ในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่งดงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ ในตัวของอำเภอแม่สอดเลยเนาะ ที่สร้างโดยศิลปะแบบวัดในพม่านะครับ สีเหลืองทองอร่ามวิจิตรงดงามนะครับ โดยที่แต่ก่อนนั้นวัดนี้นะครับ ชื่อว่าวัดแม่เตาเงี้ยวนะครับ หรือวัดไทยใหญ่นั่นเอง แล้วก็วัดแห่งนี้นะครับ ก็ สร้างขึ้นมาตั้งแต่ประมาณปีพุทธศักราช 2400 ครับ โดยในมุ้งนะครับ ซึ่งเป็นชาวพม่าจากรัฐฉานที่อพยพครอบครัวนะครับ มาอาศัยอยู่ในเขตของอำเภอแม่สอดเนาะ แล้วนายมุ้งเนี่ยก็เลยได้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกนะครับ ของหมู่บ้านแม่ตาว ซึ่งต่อมาก็ได้รับพระราชทานนามว่า หมื่นอาจคำแหงหารนะครับ แล้วก็ในปีประมาณพ.ศ. 2500 นะครับ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้ประกาศให้วัดนี้ เป็นวัดของพระพุทธศาสนาในสังกัดกรมศาสนาครับผม สำหรับการประดับตกแต่งวัดนะครับ ก็จะเป็นศิลปะแบบมอญเนาะ โดยที่มีสัตว์หิมพานต์ต่างๆนะครับ ในป่าหิมพานต์ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับผม สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นเทพทันใจนะครับ ซึ่งก็ท่านเนี่ยก็จะ ยื่นมือนะครับ แล้วก็ชูนิ้วชี้ออกมาถูกต้องไหมครับ วิธีการก็คือให้เราใส่แบงค์ที่คาดว่าจะทำเป็นแบงค์มงคลนะครับ ใส่ที่ วงมือของท่านนะครับ แล้วก็ สวดคาถานะครับ ตามที่กล่าวไว้แล้วก็ ให้นำแบงค์นั้นกลับไปบูชาได้เลยครับผม สำหรับบรรยากาศโดยรอบวัดนะครับ ก็จะเป็นศิลปะมอญแบบว่าครับ ก็จะเน้นสีเหลืองทองเป็นหลักนะครับ ก็จะทำให้เราดูรู้สึกว่า อร่ามงามตานะครับ แล้วก็ วัดค่อนข้างกว้างนะครับ มีเพลงประกอบคลอเบาๆนะครับ ทำให้เราได้รู้สึกอินกับสถานที่มากขึ้นไปอีกครับผม เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปดูในส่วนของพระวิหารหลักของวัดนะครับ ตามไปดูกันเลยจ้า ในส่วนของตัววิหารนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างจะเงียบสงบเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ เห็นมีแสงไฟแวบๆอยู่นะครับ ว่าคืออะไรนะครับผม ซึ่งจากที่ไปดูก็จะเป็นพระพุทธรูปสำคัญนะครับ ตามความเชื่อและก็คติต่างๆเนาะ จากนั้นเราก็เดินสำรวจตัววิหารสีทองอีกสักหน่อยครับ ทั้งเสาทั้งฝ้าเพดานของที่วัดนี้เนี่ย ก็ล้วนจะเป็นสีทองเป็นหลักทั้งสิ้นครับ ก็สวยงามดีครับผม เอาละครับ ก็ คลิปนี้ไม่ได้ยาวมากนะครับ โดยที่ว่าเราก็ถ่ายมาน้อยด้วย ดังนั้นก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ รอบหน้าค่อยเจอกันนะครับผม สวัสดีจ้า